แม้จะผ่านมามากกว่า สิบห้า ปี แต่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงไม่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะบ้านทรงตะวันตกสองชั้น สภาพเก่าทรุดโทรมที่ตั้งอยู่ณพื้นที่รกร้างแห่งนี้ เกมชายหนุ่มในวันนี้ยังคงรับรู้ข่าวลือและเรื่องเล่าต่างๆมากมาย ที่มีบ้านหลังนี้เป็นศูนย์กลาง ทว่าน้อยคนจะรู้ความจริงเป็นเช่นไร ตอนที่เกมยังอยู่ชั้นมัธยม มีเรื่องเล่าหนึ่งที่เด็กๆต่างบอกกันปากต่อปาก เรื่องของผู้หญิงหน้ายิ้ม ที่ในวันดีคืนดีหากผ่านไปยังระแวกบ้านร้าง ณสุดซอย จะพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้ายิ้มดูน่าขนลุก ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องเล่าดังกล่าวจริงหรือไม่ หรือตัวตนของผู้หญิงหน้ายิ้มนั้นคืออะไร แต่นี่ก็คือตำนานน่ากลัวที่เล่าลือกันในหมู่นักเรียนอยู่พักหนึ่ง รวมไปถึงเกมและเพื่อนสมัยเด็ก ได้แก่ หนึ่ง ฮาน และกัน
ไหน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 เอ็งไปรู้อะไรมาว่าไอ้กัน
เปล่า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 ข้าไม่ได้เจอกับตัวนะ แต่เมื่อวานน่ะพี่สาวข้ากับเพื่อนน่ะไปล่าท้าผี ไอ้พวกผีหน้ายิ้มอ่ะที่บ้านร้างนั่นน่ะ แล้วเจอมากับตัวเลยเว้ย ผีผู้หญิงผมยาว หน้ายิ้มอ่ะอยู่ตรงชั้นสอง แล้วก็พูดว่า เห็นลูกฉันไหม
โอ้ไอ้กัน ไอ้บ้า ข้ารู้หรอกเองแต่งเรื่อง
แต่งเรื่องยังไงอะ
ข้าได้ยินจากเด็กห้องทับสอง มันว่าผีหน้ายิ้มจะมาทุกวันที่ยี่สิบแปด เมื่อวานยังเป็นวันที่ยี่สิบหกอยู่เลย จะเจอผีได้ไง
เฮ้ย วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนี่หว่า
งั้นวันนี้ไปพิสูจน์ผีผู้หญิงหน้ายิ้มกันมา
ดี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 กูเอาด้วยร่วมด้วยช่วยกัน
ข้าว่าอย่าเลยนะ แถวนั้นพอตกดึกก็เปี่ยวชิบหาย กลับบ้านจะลำบากเอานะ
เออ ข้าก็ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยดีกว่าว่า
โอ้โห ไอ้เกม ไอ้หนึ่ง พวกเองนี่ปอดไม่เข้าเรื่อง เรื่องแค่นี้ทำเป็นขี้ขลาดตาขาวไปได้ โนเนมให้เสียงภาษาไทย เรื่องเล่าน่ากลัว ตำนานเมืองสยองขวัญตามสถานที่ต่างๆมักเกิดขึ้นจากสถานที่นั้นมีประวัติหรือเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นแต่เบื้องลึกเบื้องหลังนั้นจะเป็นอย่างไรก็สุดรู้ได้ ดังเช่นเรื่องราวในวันนี้เรื่องของข่าวลือและตำนานความสยองที่บางทีอาจจะคล้ายกับเรื่องที่คุณเคยได้ยินมา แม้เกมกับหนึ่งจะไม่เต็มใจไปนักแต่เพราะเขาไม่อยากโดนการดูถูกจึงจำต้องไปล่าท้าผีด้วย ยิ่งพระอาทิตย์เริ่มตกดินบรรยากาศก็ชักจะอึมครึมทำให้เด็กๆทั้งสี่ตกอยู่ในความกลัวแทบจะในทันที ในบ้านไม่มีร่องรอยของชีวิตอยู่เลย พื้นบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นมีหยากไย่เกาะเต็มเพดานผนังมีรอยร้าวสีลอกหลุด ห้องต่างๆว่างเปล่ามีแต่เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ เด็กชายวัยคึกคะนองสำรวจดูห้องนู้นห้องนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อรู้ว่าไม่มีอะไรก็เริ่มนึกสนุกและไม่กลัวอีกต่อไป
ไม่เห็นมีอะไรเลย อ้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เกมแค่นี้ร้องเสียงหลงเลยเหรอวะ
เมื่อสำรวจณชั้นสองก็ไม่พบอะไรเช่นกันเว้นแต่เสียงของประตูห้องหนึ่งณสุดมุมทางเดินประตูบานนั้นสภาพเละเทะเหมือนมีคนพยายามทุบทำลายหลายครั้งและสีของประตูก็เป็นสีแดงผิดกับห้องอื่นๆ
ห้องนั่นมันอะไรกันวะ
เออกูได้ยินพ่อแม่บอกว่าก่อนที่บ้านหลังนี้จะถูกปล่อยทิ้งร้างอ่ะเคยมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ลูกชายของบ้านถูกรังแกจากที่โรงเรียนน่ะเป็นประจำเลยแต่พ่อกับแม่ก็ไม่สนใจเว้ยจนในที่สุดลูกชายของบ้านก็หมดความอดทนเอามีดทำครัวมาแทงพ่อแม่ของตัวเองก่อนจะฆ่าตัวตายตามเขาว่านั่นน่าจะเป็นห้องของลูกชายที่เคยอยู่ที่นี่แน่เลยว่ะ
เพ้อเจ้อเลอะเทอะเองก็เห็นอยู่ว่าชั้นล่างไม่มีรอยเลือดเลยแถมประตูนั่นก็แค่ทาสีแดงเฉยๆอ่ะ
มาหาใครเหรอจ๊ะ
และแล้วผู้หญิงผมยาวในชุดสีดำก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าใบหน้านั้นยิ้มแย้มดังที่เขาว่าไว้ทว่าดวงตากลับมืดมิดไร้ความรู้สึกดวงตาคู่นั้นจ้องตรงมายังเด็กทั้งสี่ ทุกคนได้แต่ยืนนิ่งไม่รู้จะทำอย่างไร
มามามันมาได้ยังไง
ก็ผีอะเด้
หนึ่งหาน
เธอจะหนีไปไหน
โอ้ย
กันไหวไหม
เขาเขาว่าข้อเท้าเขาพลิกว่า เกมหยุดช่วยกันที่บาดเจ็บ ทันใดนั้นผู้หญิงที่อยู่ตรงระเบียงชั้นสองก็เดินตรงมาหาทั้งสองด้วยใบหน้าเครียดแค้นราวปีศาจร้ายและในมือมีมีดอยู่เล่มหนึ่ง
แก แกใช่ไหมที่ทำลูกฉัน แกจะหนีไปไหน
ผู้หญิงหน้ายิ้มอะไรกันวะ นี่มันหน้ายักษ์แล้ว
แกหนีไม่พ้นหรอก เพราะแก ลูกของฉันถึงต้องตาย เพราะแก ครอบครัวของฉันถึงต้องเจอแบบนี้
ไหนไอ้ห่านบอกว่าพ่อแม่มันตายหมดแล้วไงวะ
จู่ๆผู้หญิงหน้ายิ้มก็พุ่งตัวเข้ามา เกมรีบหลบตามสัญชาตญาณ แต่เมื่อรู้ตัวก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นได้ตัวกันแล้ว ไม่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  ปล่อยนะ ไอ้แกมไอ้แกมไอ้แกมช่วยข้าด้วยแล้วไอ้แกมช่วยหน่อยแล้ว และทันใดนั้น ภาพตรงหน้าก็ทำเอาเด็กน้อยถึงกับลุกขึ้นไม่ไหว ใบมีดสีเงินแทงเข้าไปบนหน้าอกเพื่อนของเขาด้วยฝีมือของผู้หญิงวิปริตคนนั้น อย่า อย่าอ๋อ เจ็บอ่ะ เสียงโวยวายและเสียงกรีดร้องของกันหายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะที่หวีดแหลมและบิดเบี้ยว เกมจำอะไรแทบไม่ได้เลยหลังจากนั้นเขารู้ตัวอีกทีตำรวจสอบถามเด็กทั้งสามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นและพวกเด็กๆก็ได้รับรู้ข่าวร้ายว่ากันถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ทุกคนต่างรู้สึกผิดและโทษตัวเองที่ทำให้เพื่อนต้องตกอยู่ในอันตรายเพียงเพราะความคึกคะนอง และเรื่องประหลาดก็คือในตอนที่ตำรวจไปถึงบ้านร้างกลับพบเพียงเกมและกันในสภาพปางตายเท่านั้นไม่มีผู้หญิงหน้ายิ้มไม่มีใครอื่นอยู่ในที่เกิดเหตุเลย หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวตำนานเกี่ยวกับผู้หญิงหน้ายิ้มยิ่งทวีความน่ากลัวมากขึ้นในช่วงที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะมารับนักเรียนด้วยตัวเองและห้ามให้เด็กๆเฉียดใกล้บริเวณบ้านร้างจนกระทั่งเกือบหนึ่งเดือนให้หลังเรื่องดังกล่าวก็เริ่มซาลงและเกมกับเพื่อนๆก็ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ของกันให้ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล อ้าว มากันแล้วเหรอหนูๆมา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 
ครับ แล้วกันเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกกันเขาหายดีแล้วแต่ว่าพวกน้าคงจะต้องพากันย้ายไปอยู่ที่อื่นน่ะเลยอยากให้พวกหนูๆเนี่ยคุยกับกันหน่อย
เออคุณพ่อครับ พวกเราขอโทษนะครับ ผมควรจะห้ามไอ้กันแล้วแท้ๆ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกที่ต้องพากันไปอยู่ที่อื่นน่ะเพราะตอนนี้กันเขาเออ เขากลัวเวลาเห็นบ้านคนน่ะ รวมไปถึงกลัวเวลาอยู่ในบ้าน จนทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็หวาดระแวงผู้หญิงทุกคน เออ หลังจากนี้ กันอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นปกติอีกแล้วนะ เกม สะท้อนใจขึ้นมาในทันที เขาไม่เคยนึกเลย ว่าเรื่องเล็กน้อยเพียงแค่การไปสำรวจบ้านร้าง จะสามารถทำลายชีวิตของใครได้ เวลาล่วงเลยผ่านไปจนเมื่อเกมโตขึ้นเขาจึงเริ่มสืบเสาะหาความจริงของบ้านร้างแห่งนั้น และพบว่าเรื่องเล่าที่ว่าลูกชายของบ้านฆาตกรรมพ่อแม่แล้วฆ่าตัวตายเคยมีข่าวอยู่จริง นอกจากนี้ก็พบกับข้อสันนิษฐานต่างๆมากมายเกี่ยวกับผู้เป็นแม่ของครอบครัวนั้นบางก็ว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วบางก็ว่าเธอยังไม่ตายแต่ก็กลายเป็นโรคจิตบางก็ว่าเธออาจจะยังมีชีวิตอยู่ทว่าจนถึงความจริงคืออะไรก็ไม่อาจรู้ได้ และนั่นจึงทำให้เกมตัดสินใจกลับมายังสถานที่ที่เต็มไปด้วยอดีตอันเป็นแผลใจของเขาในวันนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดพอดี นางผู้หญิงหน้ายิ้มนั่นจะยังอยู่หรือเปล่านะ
กลับมาแล้วเหรอ?